คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับก็จะพา FC พี่น้องนะครับ มาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับ ในงวดประจำวันพุธนะครับที่ 8 นะครับผม ตุลาคมพศ 2568 นะครับกับเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับ ก็ได้มี FC พี่น้องมีความโชคดีกับเลขธูปปู่นะครับ ครับผมสำหรับก่อนอื่นนะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับ ใครที่อยู่ในบ้านนะครับของแอดนะครับลาวพัฒนานะครับ ก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับข้อสอบประจำวัน จันทร์ที่ 6 นะครับผมแอดได้ 4 กับ 9 นะครับผมเจาะให้ด้วยนะครับผม 39 นะครับ 39 เต็มเคนะครับผมเม็ดเดียว 9 นะครับก็ยินดีกับพี่น้องนะครับที่อยู่ในบ้านนะครับ ในบ้านจะเจาะ 5 คู่นะครับผมเจาะ 5 คู่โอกาสพลาดมันก็จะน้อยเจาะหน้าช่องเจาะแค่ 3 คู่นะครับ เจาะในบ้านใครที่อยู่ในบ้านนะครับ จะได้ตัวเด่นนะครับ 39 ตัวเจาะ นะครับ ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดี ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาชมแนวทางเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับสำหรับเลขสูตรเดี๋ยวแอดจะบวกให้นะลงให้พรุ่งนี้ นะครับก็มาชมเลขธูปบารมีปู่ทวดพร้อมกันครับผม นะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผม ก็จะเป็นคาถาขอโชคนะครับ เป็นคาถาขอหวยนะครับ เป็นคาถาพระคดานะครับ สำหรับ FC พี่น้องสนใจคาถาขอโชคคาถาขอหวยคาถาพระคดานะครับ ก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีเลขธูปนะครับ อยากจะจุดเสี่ยงโชคนะครับ ในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสัง เทวยสัง พรหมยสัง มหาพรหมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง จักรวัติยสัง มหาจักรวัติยสัง พุทธยสัง ปเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิวิชาจรณยสัง สัพพโลกาจริยายนะสัง เอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติโหนตุมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมธัมคัสสะเสยยะทีทางหูรูหูรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปนะครับบารมีนะครับปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะของดใช้เสียง FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีปู่ทวดนะครับ ก็ขอบุญบารมีปู่ทวดสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดาลเลขธูปที่จุดออกมาในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนา ให้ FC พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวดทุกท่านทุกคนได้เทินสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นแต่ก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับคอมเมนต์อาจแตกต่างกันออกไปสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับสามารถเข้าไปรับชม ได้นะครับผมเห็นตรงกันผมมีโชคด้วยกันสำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ